กับสบายดี บัดสุขุสุคนสบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคนสุหมองสุบอดพ่อแม่ป้าลุง ท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านมาในกับพ่อพ่อกับซ่องแม่ต้าคือเก่าพี่น้องพาสาว วีมารีวิวพี่น้อง น้ำคลองพี่น้องเอ้ย อืม <coughs> รีวิวธรรมชาติพี่น้องน้ำคลองบ้านเฮา โอ้ยพี่น้อง อยู่เขตอันแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ใกล้เด้อพี่น้องน้ำคลอง เลี้ยวความพังนั่นก็เห็นหั่นน่ะพี่น้อง ใกล้ๆหนึ่งน่ะ เลี้ยวเห็นฮอดอันหลังคาเฮือนเลี้ยวเห็นฮอดตึกอยู่ทางฝั่งไทย พี่น้อง จนว่าเอิ้นหากันก็จนสิละงินเบิ่งความมันใกล้นะพี่น้องเอ้ย เออวิ พระพระใหญ่บ่น่ะ พนมนะ ฮะ ธาตุพนมนะบ่น่ะ แม่นติ
แม่น
ฮะ เอาพี่น้องโซเล่เลียวไปเห็นพระบางไงพี่น้องพูดเด้ อันเลียวไปพบจิ้มมิมอันอันในอันภูนะพี่น้อง หน่วยภูสูงๆหน่อยพระได้พี่น้องเหลื่อมๆนะ พระองค์บากไงนะพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็บ่ได้เคยมาจากเถื่อ อันพาพี่น้องมารีวิวพี่น้อง ชมธรรมชาติน้ำคลองพี่น้องไหลอยู่ลวดลวดอยู่ เดี๋ยวไปข้างนั่นกะเนาะมีแต่เห็นแต่ ตึกแต่ล้านเนาะหลังคาเฮือนพี่น้องไทยเฮา แต่เก่าน่ะก็ไปมาหาสู่กันพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้น่ะ โควิดพี่น้องเอ้ย ไปมาหาสู่บ่ได้แล้วปิดพี่น้อง อืม เฮ้ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังนี่น่ะ เพื่อใหญ่บ่ ฮะ อ้าวพี่น้องขอโทษขออภัยแม่ต้าบ่จักบ่เคยเห็น <laughs> อันยังก็ เออพี่น้องเครื่องดูดทรายแม่ต้านึกว่าเฮือใหญ่ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง อืมเพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย นึกว่านึกว่าเฮือใหญ่สะดอกด้านเพราะว่าแนวดูดทรายเพราะว่าอ้าวขอโทษหลายๆ อืมเขาเจ้าดูดขึ้นมาใส่นี้บ่ อืม ข้าสาวเสือแดงรีวิวพี่น้องเอ้ยธรรมชาติเลาะซ้ายคลองพี่น้อง นั่งแต่อยู่ในโรงพยาบาลหลายกับปุ้ย เมื่อย อืม อืมค่ะองค์ใหญ่เนาะ อันยังที่จะอันนานานะนี่ อันรักอันยังเขาอันขาวๆน่ะ นั่น ใหญ่ๆน่ะ ฮะ เนี่ยไปเห็นน่ะบ่ฮู้บ่ อันน่ะพี่น้องค่ะองค์บางใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องนั่น เรียกไปเห็นขาวๆอยู่จอมภูน่ะพี่น้อง พระใหญ่ แต่บ่ฮู้ว่าพระหยังแม่ตาก็บ่ฮู้ เห็นแต่ว่าพระองค์บักใหญ่นะแม่ต้าก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องยังบ่ได้ไปเห็น รีวิวนำกันพี่น้องว่าสิแวะมาจอบลุงพี่น้องเอ้ย รีวิวไปเรื่อยๆก็สิแวะเข้านี่ก็สิไปจอบลุง เพิ่นก็มาปัวคือกันพี่น้อง เป็นพยาธิอัน ปอดอักเสบพี่น้องเอ้ย มากับลูกสาว กะว่าสิมาแต่แต่เพนก็บ่ได้มาแม่ต้าก็ จนค่ำจะได้มา เด้อพี่น้องไปนำกันพี่น้องรีวิวพี่น้องธรรมชาติตามทาง อืม ป๊าดพี่น้องดอกพางสมงามแท้นะฮัน อือหือ ดอกพางบ้านเฮาพี่น้อง แดงหงแดงเหืออยู่ ดอกจำปาผสมดอกผางพี่น้อง ดอกผางแดงพี่น้อง อืม แดงเบิดต้นพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกพางยังสมงามแท้พี่น้องเบิ่งแน่แดงเบิดต้นจนบ่มีหอดใบ บ่มีหอดใบพี่น้องมีแต่ดอกแดงหุ่งอยู่ตาสะออนพี่น้อง ดอกผางแดง บัดทอพอมันเป็นดอกแล้วมันก็สิเป็นหมากพี่น้องเอ้ย เป็นหมากก็กินในมันก็ได้ได้พี่น้องดอกผางนี่นะ อืม มาใกล้ๆแห้งแดงคักพี่น้องเอ้ย ผางแดงผางแดงบ้านเฮาพี่น้องธรรมชาติอืม พาสาวเสือแดงรีวิวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเหงาเพิ่นอยากเมื่อแล้ว แต่บ่มีรถเมื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องไปนำกันพี่น้องไป พ่อพ่อกับลุงแม่ต้าเด้อพี่น้องเอ้ยไปจอบลุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้องพอลุงเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินกับหยัง อืมกับข้าวหุง อืม อดกินไปแล้ว ยัง หังมึงมื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นไปเรื่อยๆ ลุงเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวหุงพี่น้อง ข้าวหุงกินกับแกงจืด เออเฮาอดกินข้าวมันก็สิได้แห้ง คันเฮาบ่กินข้าวแห้งกระเต็กแหละ ใครแน่ที่ บ่ได้ใส่ออกซิเนาะ กินข้าวหุง อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยคันเจ็บเป็นนะเพื่อสิเศร้าไว้ได้ง่าย บัดความเป็นน่ะไวแท้ๆอืม บัดเศร้าแล้วโอ้ยนาน อดกินแล้วลุงเอ้ยไม่ได้แห้ง มาจอบลุงพี่น้อย เมื่อวานนี้ลุงเพิ่นอยู่ห้องอยู่เทิงพู้นเนาะ มาหาผัดบ่เห็น <laughs> เมื่อวานนี้มาหาบ่เห็น อืม อ้าวว่ะ มาถามแพทย์เพิ่นว่าอัน อันผู้เจ้าของเงินคนเจ็บเตียงนี่น่ะเพิ่นไปไสน่ะว่าย้ายหม้องแล้วว่ะ อือ อ้าวว่าย้ายหม้องแล้วสิไปหาไสน้อว่าบาดนี้ พี่น้องเอ้ยเป็นวัณโรคปอดพี่น้อง ลุงของแม่ต้านี่แหละมา โรงหมอคือกันแล้วก็มาเจอกันพี่น้องมาเห็นกันก็เลยมาเยี่ยมลุงพี่น้องเอ้ย พี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตึกวัณโรคพี่น้องพวกที่เป็นวัณโรคเป็น ปอดนะคือว่าห้องนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นย้ายหม้องแบบบ่ให้อยู่มั่วสุมกับหลายคนพี่น้อง เพราะว่าย้านติดเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นตึกวัณโรคพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพาสองสาวเลาะรีวิว เลาะรีวิวทางอันริมคลองพี่น้อง ทางตัวนี้พอเป็นทางริมคลองไม่เอิ้นทางริมคลองดอกเพราะว่ามันแปะคลอง อันเอ้ยข่อยข่อยบ่ฮู้จักเนาะ ข่อยว่าวิเฮือใหญ่บ่น่ะข่อย <laughs> บ่จักว่าเฮือใหญ่ที่แท้น่ะที่เขาเจ้าอันดูดทรายขึ้นมาว่าซั่น
ใช่ดูดหินเนี่ยเครื่องดูดเขา
เออ เครื่องดูดทรายดูดหินพี่น้องแม่ต้าบ่ฮู้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เพื่อไงมันคือหน้าป่านะ
นึกว่าเฮือใหญ่ซะดอก
อันเขาดูดแล้วก็ปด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 เสียง
อืม
อันนี้เขามอดไว้แล้วนี่
เออ หันแล้วเฮาบ่ฮู้เฮาว่าวิเฮือใหญ่บ่ฮะเฮา
อืม
โอ้พี่น้องพาสองสาวรีวิวแขวงสะหวันนะเขตกับพี่น้องเอ้ย แปะสายของ ตอนนี้เพิ่นมีโอกาส <laughs> มีโอกาสได้มาเลาะเลาะรีวิวพี่น้องเอ้ย สาวเสื้อแดงนี่โอ้ โอ้สาวเสื้อแดงใส่ผ้าปิดปากเลยเด้อ <laughs> พี่น้องเบิ่งดูเพิ่นทางท้ายเพิ่นน่ะนะบ่พอย่างเตะไปนำบ่ <laughs>
เพิ่นจะมาอำกันคือแบบ
อืม เฉพาะจังมีคนอันขอเฟซซั่นดอกซั่นน่ะ มีอันกลุ่มขอเฟซอยู่เด่น
เออยังบ่ให้กันบ่ได้
ยังจักแล้วล่ะก็บ่รู้จักนำเธอ พี่น้องรอไปเบิ่งนำกันพี่น้องสิไปซื้ออันแนวกินอยู่อันทางตลาดริม
เราเราจ้า
ริมคลองพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่อยพ่อ ตลาดริมทางพี่น้องเอ้ย อ่ะ อันนี้เราเนี่ยขายหวยบ่เนี่ย เออ อืม ตลาดริมทางพี่น้องป้าทุก แซงบักพร้าวซะมาใหญ่แท้นี่นะ อืมเพิ่นขายน้ำดื่มแล้วก็ มะพร้าวสดพี่น้อง มีหลายอย่าง กาแฟนมโอวัลติน เบาะไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาสั่งอาหารพี่น้อง เมื่อเช้านี้มาเมาน้ำเพิ่นอยู่ สามสิบห้าบ่ สามสิบห้าหรือสี่สิบห้า มื้อนี้มาเปลี่ยนอาหาร <laughs> เอาเป็นตำบักหุ่งกินยามแลงเนาะน่าสิเป็นตอนเที่ยง อืม
มื้ออื่นจะกินไหมโอ้
อืมพี่น้อง นางนางสาวเสือแดงเพิ่นกินหยังอันนั้นน่ะโอวัลติน
โอ้โกโก้
โกโก้
มันโกโก้ตอนค่ำ
อ้าวพี่น้องคนกะโก้แถมยังกินโกโก้อีก <laughs> น้อง คนน่ะโก้เลยได้พี่น้อง <laughs> เฮ้ยพี่น้องไอ้เพิ่นเขินย่องว่าเพิ่นโก้ยังกินโกโก้ว่าซั่นพี่น้องอืม ร้านขายน้ำพี่น้อง อ้าวผู้นี้เพิ่นกินอีหยังเนาะ อืม ตำหุ่งพี่น้องตำหุ่ง
เพิ่นก็นั่ง
ว้า ตำหุ่งกับปิ้งซี้นแห้งพี่น้องเอ้ย อาหารยามแลงเฮา อืมแซ่บๆพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นใจดีใจดีพี่น้องมื้อเช้านี่ อันแม่ต้ามาซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นแถมได้มีแนวแถมพี่น้องมื้อเช้านี่อืม ซื้อหลายเพิ่นก็แถมพี่น้อง อืม แม่ค้าใหญ่ใจดีอยู่ซั่นริมทางพี่น้อง อืม แถมแถมว่าซั่นพี่น้อง ตำบักหุ่ง เปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่กินนั่นกับอันซุปเห็ด ซุปเห็ดอันหนึ่งยอดข่าเนาะต้มหน่อไม้มื้อเช้าแจ่วบักพริกดิบ ตอนแรกเปลี่ยนเป็นตำตำบักหุ่งกับอัน ปิ้งซี้นแห้งเลยเนาะทอดซี้นแห้งเลย กินกับข้าวเหนียวบ้านเฮาพี่น้องแซ่บๆ มาแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อใครอยาก ตอนนี้ก็ค่ำนะพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงนำกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้องเอ้ยโอ้หอมแท้ไหมคะอืมลงไปเลยพี่น้องตำหูอืมอืมนี่ค่ะขายตำมะฮุ่งพี่น้องริมทางพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้ห้านขายน้ำพี่น้องน้ำปั่นแล้วก็มีน้ำกาแฟนมโอวัลตินเนาะอ่ะตามสั่งพี่น้องน้ำแซ่บๆพี่น้องอืมกะแปะห้องหมอใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยแปะห้องหมอใหญ่เลยพี่น้องตลาดริมทางผู้ใดมาโรงพยาบาลเนาะก็เลยแวะออกมาซื้อเลยพี่น้องย่างขวามทางมาซื้อเลยอืมมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ต้ามาอันโรงหมอมาโรงพยาบาลเนาะพาลูกมาโรงพยาบาลกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยกินหยังก็พอปานนั้นพี่น้องมันอยู่หม้องเก่าเนาะมันบ่ได้ออกแรงงานบ่ได้ไปทางใดอืมอ่าพี่น้องลูกค้าซิมว่าซะซิมบ่ซิมก็แซ่บอยู่บ่ขนาดเฮาผู้อยู่วังนี้เฮายังเตะดังหวนๆอืม <laughs> อยู่ใกล้น่ะถึกกินยังเตะดังหวนๆน่ะแซ่บอืมแม่ค้าเพิ่นใจดีใจดีพี่น้องมาเด้อผู้นะผู้ใดอยากมาอุดหนุนนี่เด้อจังหน่อยเพิ่นเลิกได้นี่น่ะเลิกเมื่อได้นี่น่ะพี่น้องเอ้ยแม่ค้าเพิ่นใจดีตื้มข้าวให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพวกนี้
กินเป็นแล้วนะ
อืม
พอได้แซ่บ
อืมแม่นขอมกขอบใจหลายๆแม่ค้าเอ้ยมื้อหน้ามาอุดหนุนใหม่ <laughs> ช่วยกันไปเนาะ
ไป
แม่นมาอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีน้ำใจตื้มเด้อลูกค้ามันตอนค่ำนะพี่น้องมื้อนี้นางสีสันดีพี่น้องโอ้ผมก็บ่ได้จุกเด้อมื้อนี้เด้อมัดผมแล้ว
มาไทยยังแน่
<laughs> เอ้
เออ
อืม
ยังตึงรวงตึงเรียน
สภาพนางมื้อนี้ดีขึ้นหลายพี่น้องมื้ออื่นจักว่าได้กลับบ่จักพี่น้องเอ้ย
อ้าว
นางอยากกลับบ้านแล้วยิ้มหัวเปื่อยๆพี่น้องเอ้ยอืมอาการดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี่หลายอืมอยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ยายังบ่กินกำลังสิกินยา
อ้าว อ้าวลืมกินยากินแล้วข้าวค่ะ
กินละเบิดข้าวกล่องหนึ่ง
อ้าโทษพี่น้องคนโซเบิดข้าวกล่องหนึ่งอ้าวกินไวๆมันจังสิได้หายไวๆ
ใช้ได้ลูกไผ่นะ
เออ อาหารเสริม
อ้าวอาหารเสริมพี่น้องผลไม้
หวังไม่ก็บ่มีหลายดอก
มังกรกับ
มีแต่มังกรกับแอปเปิ้ล
แอปเปิลเลือกกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยกินคู่มื้อเพิ่นก็ได้ เปลี่ยนมาเงาะเปลี่ยนมาเงาะกับมาเกี้ยงเป็นมังกรกับแอปเปิล
มื้ออื่นจะเป็นมะขามข้าวม่วง
อ้าว <laughs> พี่น้องมื้ออื่นเป็นมะขามกับมะม่วงว่าซั่น บำรุงว่าซั่น
บ่มีบ่มี
แฟนเพิ่นว่าหยอกพี่น้อง
ซื้อก็สิไปหาหลักมะขามก็ได้เลย
อ้าวบ่มีเงินซื้อสิไปเอามะขามมาบำรุงเมียแหละพี่น้องบ่าวต้านี่เพิ่นว่าตลกพี่น้องเอ้ย
โอเค
ที่ฉันนั่งมื้อนี้กับเมื่อวานโอเคพี่น้องมื้อนี้ อืม ดูดีขึ้นแล้วพี่น้องเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นหลาย เพิ่น ซื่นหลายแล้วมื้อนี้เพิ่นอยากเมื่อบ้านแฮง มื้อนี้พี่น้อง ลูกหลานของแม่ต้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไปพากันหลักเมื่อบ้าน
อันนี้ก็หลานสาวพาหมอพ่อมาหาหมอก็มากินข้าวนำหน้า กินข้าวสามัคคีกันพี่น้องมันจังสิได้แซ่บ อืม อืม
ตื่นได้บ่ได้คิดว่า
อ่ะ แล้วพี่น้องคนเจ็บก็หลายอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้โอ้ อืม ยังบ่ได้เมื่อผู้นี้ก็มาคลอดลูกแล้วก็ อ่ะ
เน็ตเลย
มันยังก็ สิเป็นเคยข่อยบ่ขึ้นคักและ ยังบ่ทันได้อันสะสางยังบ่ทันได้สำเร็จได้ <laughs> พี่น้องเว้าหยอกหลานเคยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เว้าหยอกแม่ต้าซื่อๆดอกเมียเราก็มี คันสิเว้าแล้วคันอยากได้ก็บ่ได้ดอกเรามีเมียแล้วแล้วเว้าหยอกหลานสาวก็ให้ดีใจซื่อๆ
มาหยอกแต่ในห้องหมอนี่แหล้ว
อ้า
บ่ได้หยอกกัน
ป้าถ้าบัดเมื่อนี่ย่านหูแดงอยู่เฮาอะ <laughs> แม่นบ่แม่นบ่บ่าว <laughs> เจ้าอย่าเว้าดังเด้อ
เมียเราเขาไปที่
อย่าเว้าดังเด้อบัดเมื่อผัดหูแดงได้
ไปลงสไลเดอร์หัวปีหน้าเลย
แหน่
พ่อกันแน่นอน
<laughs> อือ
บ้านบ้านก่อนเราไปลงใกล้กับบ้านเมีย
อ้าวพี่น้องมาเลยค่ะ
อะไร
อืม โอ้ยคือมืดแท้ขางแนว เพราะเขาเจ้าบ่ได้ใต้ไฟเนาะค่ะ เป็นจังใด กินข้าวแล้ว กินกับหยัง
กินเลย กินกับปลาซิวปลานั่นนั่นนั่น
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับคลำเพิ่นก็ อันได้ลูกกับลูกก็บ่ได้เอามานำคือร้านแม่ต้าก็บ่ได้เอามานำพี่น้อง
บ่ได้หามานำลูก
อืมนางก็บ่ได้เอามานำลูกค่ะ บ่คิดฮอดลูกบ่
คิดฮอดลูกแน่เลยเดี๋ยวนี้
เออ <laughs> คิดฮอดลูกพี่น้องกินฮอดลูกแล้วกินข้าวหลายๆเด้อมันได้แฮงเด้อ อืม กินข้าวหลายๆมันได้แฮง อืมจักสิได้กลับบ้าน
มื้ออื่นสิขอลองเบิ่งได้มันลอง
อ้าวขอเมื่อบ่
พอเมื่อแล้วคิดฮอดลูก
อ้าวผู้อื่นสิขอเมื่อพี่น้องคิดฮอดลูกแล้วว่าซั่น
ลูกยังมีแต่น้อยๆไผเฮ็ดกินก็บ่เป็น
อ่า เออ
ผู้อายอายุได้อายุแปดปีเลย
อืมพี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็คันแม่ต้าสิได้เมื่อมื้ออื่นแม่ต้าก็สิช่วยค่ารถลาวเมื่ออยู่พี่น้องจัก สิบจักซาวเนาะพี่น้องเพราะว่าสงสารชุมเรามาก็บ่มีฮอดค่ารถ อ่ะเมื่อวานนี่ก็ได้ช่วยอัน
โอ
พ่อเฒ่าเราเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
้ยก็
ช่วยค่ารถพ่อเฒ่าเราเมื่อแล้วมื้อนี้ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้วสู้
อ่า อันใดก็คันแม่ต้าได้เมื่อง่ายแม่ต้าก็สิ ถ้ามันยังเนาะเงินยังก็สิช่วยค่ารถเราอยู่จักสิบจักซาวพี่น้องอ่า อ่าอีโตอีต้นคือกันโอ้ยจักเสร็จแนวใดพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาได้คลอดลูกคือกันคลอดน่ะคลอดอยู่เมืองลาวแต่ว่าหมอเพิ่นส่งมาพี่พี่น้อง ก็ยังบ่ได้เหือได้แห้งปานใดพี่น้องยังใส่สโลมอยู่เลย อืม
มื้ออื่นนี่
จักเสร็จแนวใด สองผัวเมียนี่แหละพี่น้อง
มื้ออื่นนี่สิขอ ขอน้ำแข็ง
ร้านของพ่อใหญ่บ้านนี่แหละร้านเคยร้านอันลูกเคยเนาะ อืมลูกเคยของพ่อใหญ่ที่ว่าบ่มีเงินจ้างค่ารถเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็พาผู้นี้แล้วมาคลอดลูกหั่นแหละเมื่อเมื่อมื้อเช้านี้อืม อันนี้ก็ จักสิแนวใดแม่ต้าก็ อยากช่วยเต็มที่แต่ว่าบ่ฮู้มื้อเมื่อคือกันเฮาก็ได้อ่ะ วี วีทรงผมบักต้านี่หล่อขึ้นกว่าเก่าเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยทรงผมบ่าวต้านี่หล่อขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นนะ <coughs> พี่น้องเอ้ยยิ้มเป้ยเป้ยเด้ออ่าทรงผมหล่อกว่าเก่า <laughs> แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควรพี่น้องแม่ตาขอลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาได้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยอย่าลืมพี่น้อง ห้ามผ่านโฆษณาได้พี่น้องซอยแม่ตาในพอมีรายได้เนาะพี่น้องซอยลูกนี่แหละพี่น้องมาโรงพยาบาลก็เบิดหลายแหละ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งผู้ติดตามและผู้รับชมขอลาสวัสดี